สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ก็สิขอมาเว้าเรื่องมีเอฟซีถามเข้ามาดอก อยากฮู้จักเรื่องระหว่างนางคิงกับแม่นางคิง แล้วก็พ่อนางคิงเด้อ สิขอเว้าให้ฟัง เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้นางหล้าน่ะเป็นคนออกมาเว้าชี้แจง เดี๋ยวมนต์สิเว้าให้ฟังเอง ว่านางหล้าอยู่ลาวแล้ว <laughs> อยู่ไทย ข้อยก็สิเว้าให้ฟังเด้อ บัดนี้เด้อ ทำไมน้องขิงเป็นคนไทยแล้ว อยู่กับแม่ที่ลาวบ่ได้บ่ เพิ่นถาม อยู่ได้ น้องขิงเป็นเด็กสองสัญชาติ อยู่ทั้งไทยได้ อยู่ทั้งลาวได้ สามารถซื้อ สมมุติว่าอายุเขาถึงเกณฑ์ เขาก็ ถ้าเขามีเงินทำงาน หาเงินได้ เขาก็สามารถซื้อดินซื้อเฮือนเป็นชื่อของเจ้าของได้ทั้งสองประเทศเนาะพี่น้อง น้องมะนาวก็คือกัน เพราะว่าทางหมู่ข่อยตั้งแต่เด็กน้อยคลอดมา หมู่ข่อยก็เดินเรื่องไว้ ให้เด็กน้อยเป็นสินสองฝั่งเขาเอิ้นนะ ทำไมคือบ่อยู่นำแม่ เฮาก็สิเว้าให้ฟัง ก็คือนางหล้าบ่สามารถเลี้ยงดูลูกได้ ตั้งแต่เล็กๆ แล้ว นางคิงมาอยู่นำแม่เฒ่า ตั้งแต่อายุ 3 ปี 2 ปีกว่า นำแม่เฒ่ามอน นางอ้นเป็นคนรับเลี้ยงหลานกับแม่เฒ่ามอนเด้อ อันนี้ข้อยบ่ได้เลี้ยงนำเขาดอก อันนี้ข้อยเว้าความเป็นจริง พ่อกับแม่เขาทะเลาะกัน วิวาทเขาเลิกกัน แต่กี้นางคิงก็อยู่ประเทศไทย อยู่กับครอบครัว แม่นางคิงก็อยู่กับอันพ่อนางคิง เขาก็อยู่นำกัน แล้วบัดนี้เขาผิดกัน ผิดกันแล้วก็ให้แม่ให้น้องมาฮับ แล้วก็เลยนางหล้าเขาไปทำงาน เฮ็ดงานอยู่ไทยนี่แหละ ลาวก็เฮ็ดงานอยู่ไทยนี่แหละ หล้าก็ได้ แล้วก็เลยเอาลูกมาให้แม่เลี้ยง นางอ้นก็เฮ็ดงานอยู่ไทยคือกัน ตอนนั้นก็เลย <coughs> ส่งเสียเลี้ยงซอยกันแหละ นางหล้าแน่ นางอ้นแน่เลี้ยงหั่น ส่วนข่อยน่ะ ข่อยบ่ได้ยุ่งนำดอก เพราะว่าข่อยก็ไปตามทางของข่อย ข่อยบ่ค่อยยุ่งกับครอบครัว ช่วงตอนข่อยเป็นสาวเนาะ อันนี้ข่อยก็ยอมเว้าความเป็นจริง ข่อยก็ไปตามทาง ข่อยไปหารับจ้างเฮ็ดงานบงงานบ้านไปแถวกรุงเทพฯ พุ้นละ แล้วนี่พอบัดเลี้ยงมาใหญ่จนใหญ่จนใหญ่แล้ว นางหล้าลาวก็ ลาวป่วย ลาวก็บ่สบายเนาะ ลาวก็ป่วย ตอนลาวทำงานลาวป่วย จนนั้นเขาโทรมาเอาแม่มอนน่ะไปฮับลาว ไปรักษา ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดงานบัดนี้ค่ะ ลาวก็ไปเจาะนี่ เจาะอันนี้ เจาะอันนี้ โตลาวบวม ลาวป่วย เจาะน้ำออก ก็เอาทางพ่อ พ่อบ่ได้เพิ่นมารักษา อีแม่ลาวก็บ่มีเงินเนาะ แต่เฮิงๆ เลยแหละ อันนี้ค่ะ แต่เฮิงเลยล่ะพี่น้อง ในปัจจุบันนี้พอใหญ่ขึ้นมานางคิงก็บ่ได้ไปอยู่นำแม่บ่ได้ ก็เพราะว่าแม่ก็ เฮาก็เว้าตรงๆ เฮาบ่ได้ดูถูกเอื้อยเฮาดอก คือเอื้อยเฮา ลาวบ่มีความสามารถเลี้ยงดูลูกลาวได้แล้ว อีกอย่างลาวก็ไปอยู่ ลาวก็ไปอาศัยคนอื่นอยู่ ก็คือแฟนใหม่ลาว ลาวก็ไปอยู่กับแฟนใหม่ลาว อยู่ไฮ่อยู่นาหั้นแหละ คือพี่น้องเห็นในคลิปมาแหละพี่น้องเอ้ย ถ้านางขิงไปอยู่แบบนั้น นางก็เป็นวัยรุ่น นางก็คงอยู่บ่ได้ดอก อยู่แบบบ่มีฟืนบ่มีไฟ ใช้น้ำห้วยน้ำคลองแบบนั้น <coughs> นางขิงก็อยู่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เนาะ เขาเว้าความเป็นจริงเลยแหละ แต่เฮาเป็นวัยรุ่น เฮาก็ยังบ่อยากอยู่แบบนั้น มันฮ้อน มันอ้าวเนาะ ฟืนไฟก็บ่มี แล้วเป็นหยังทางพ่อนี่คือบ่รับเลี้ยงนางขิง เพิ่นว่า อันนี้ก็บ่ฮู้นำเด้ เขาก็บ่ได้เคยสนใจเลย ตั้งแต่ลูกมาอยู่ทางเมีย เขาก็บ่ได้ว่าส่งยื่นอีหยัง อันนี้มนก็บ่ขอก้าวก่ายเรื่องของเขา เพราะว่าเขาเลิกกันแล้วเนาะ เขาก็บ่อยากส่งยื่นแหละ อันนี้เฮาก็ต้องเข้าใจอีกด้านหนึ่ง เขาบ่ได้สนิทชิดเชื้อ ก็คือนางขิงนะ ลาวก็มีบัตรประชาชนไทยกับ ลาวก็ตอนนั้นเขาก็ขึ้นอยู่นำป้าลาวเนาะ นำเอื้อยของพ่อ ก็สิไปหาหั้นนะ คลอดออกมาลาวก็เกิดอยู่บ้านกลางใหญ่หั้นแหละ เกิดอยู่บ้านกลางใหญ่ ลาวคลอดออกมาเขาก็ขึ้นในสำเนาทะเบียนบ้านของเอื้อยของไอ้ขาวหั่น นั่นแหละพี่น้อง ก็สิว่าอยากให้หลานได้บัตรประชาชนไทยนะ ก็สิพาไปหั้นใด บ่แม่นว่าอยากได้บัตรประชาชนน่ะไปหลอกล่อ หลอกล่อบ่หลอกล่อบ่เกี่ยว เขาเป็นพ่อเป็นลูกกันอันนั้นเนาะ เรื่องของเขา ถ้าลาวบ่เฮ็ดให้ลูกลาวก็บ่มีความเป็นพ่อในโตแล้ว เพราะตลอดที่ผ่านมาจนอายุ 16 17 ปี ลาวก็บ่ได้เคยส่งเสียนางขิง ไปหาครั้งแรกปุ๊บเขาเห็นกันก็คือเห็นในคลิปนั่นแหละ ก็เอาเงินให้ลูก 3,000 บาท เอาให้นางขิงนะ 3,000 บาท <coughs> นั่นแหละ ลาวก็บ่มีเนาะ ลาวก็บ่แม่นคนรวย ดินดอนตากล้าอีหยังที่อยู่น่ะ ก็คือก็ยังเป็นชื่อพี่น้อง เป็นชื่อญาติพี่น้องเขา เขาก็แค่ว่า ลาวก็ยังเอา อิหยังก็ เขาก็สร้างเฮือนให้ลาวอยู่ เขาก็ยังบ่ได้เป็นว่าที่นั่นก็เป็นชื่อลาวแบบนี้หั้นนะ ก็คือเขาก็สิถ้าเบิ่งก่อนล่ะ ถ้าแม่นรักษาอิหยังได้ เขาก็คือสิโอนเป็นของลาวหั้นนะ เป็นหวัด แม่ก็เป็นหวัด จะไว้แต่อีหล่า แม่ก็เจ็บคอคือกันลูกเอ้ย <coughs> นั่นแหละ คือข้อยเว้าหั้นแหละ พ่อเขา เขาก็บ่อยากสนใจแหละเนาะ ในเมื่อปะกันเลิกกันแล้วเนาะพี่น้อง คนแต่ละคนมันก็บ่คือกัน บางคนน่ะเขาเลิกกันแล้ว เขาก็ยังส่งเสียเงินให้ก็ยังมี แต่อันนี้ก็บ่เลย ลาวก็บ่ได้สนใจ ก็ลาวก็คนกินเหล้าเมาสุรา สิเอาหยังมากมายกับลาว ลาวก็รับจ้างกินไปวันๆ มีผู้ใดจ้างเฮ็ดหยังลาวก็ไป เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้เขา บางเทื่อลาวก็บ่ได้อยู่เฮือนฮอดซานดอก ให้เขาก็ได้ เฮาบ่ได้ติลาวดอก คือเขาก็ส่ำคนอื่นไปแล้วพี่น้องเอ้ย คำว่าบ่แม่นคนอื่นก็มีแต่นางขิงกับผู้เป็นพ่อ แค่นั้นแหละที่เข้าใจกัน ก็คือซุมเฮานี่มันก็บ่แม่นแล้วเนาะ เฮาก็เป็นญาติเครือข่ายทางน้องทางเมียว่าซั่นซะ นั่นแหละ บางคนก็ว่าเป็นหยังคือบ่อยู่ คือนางหล้าคือบ่เลี้ยงลูก ก็เลี้ยงบ่ได้นี่แหละ หนึ่งก็ไปอยู่นำผัวใหม่แล้ว สิเอาลูกไปอยู่นำได้จั่งใดพี่น้อง รายรับก็บ่มี บัดนี้ บ่มีรายได้หยัง มีแต่เผาถ่านเนาะ ลาวก็เผาถ่านขาย เออ ลาวก็เผาถ่าน เออ จักอีหยังนะ โอ้ย อันนี้นี่ได้ นี่ได้แล้ว
อะไร จะกินไอศกรีม
กินบ่ได้ดอก เป็นหวัด
มา
มีแต่อยากกินไอศกรีมทางนี้กัน แม่ก็กินไอศกรีมมานาเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้ อ่ะ ฮอก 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 เออ เข้าใจบ่ <coughs> อันนี้เจ็บคอ เจ็บคอ แม่เจ็บคอ เห็นไหม
พ่อทำไมวะ
แม่เจ็บคอมานาเห็นบ่เนี่ย อันนั้นก็คือเว้าเรื่อง เว้าพื้นเรื่องนางคิง เรื่องแม่นางคิง เรื่องพ่อนางคิงเนาะพี่เนาะ มันเป็นเรื่องของเขาว่าซั่นซะ คือข่อยก็ฮู้มาแค่นี้ บ่ได้ฮู้หยังมากมาย เป็นพี่เป็นน้องกัน เฮาก็บ่ได้สามารถสิไปถามเรื่องส่วนตัวเขามากมายเนาะ คือเขาเว้าให้ฟังก็คือฟัง เขาบ่เว้าให้ อันนี้คือเขาบ่ได้เว้าให้ฟังก็เฮาก็รับรู้มาแค่นี้แหละ เออ นางหล้ากัน แม่มอนก็ยังดูแลอยู่ เว้าพื้นแม่นางคิงก็คือ แม่นมีผัวแล้ว นางก็คือแม่ยังดูแลอยู่ว่าซั่นซะ แม่มอนเป็นคนดูแลอยู่นางหล้าค่ะ คือเอานางคิงมาอยู่นำข่อยนี่ก็เพื่ออยากแบ่งเบาภาระทางลาว บ่ได้มีหยัง เออ แต่ว่าถ้าเขาบ่อยู่ หรือเขาอยากอยู่ เขาบ่อยู่ เฮาก็บ่สามารถบังคับเขาได้ อยากไปก็ไป ข้อยก็บอกอยู่ อยากอยู่ก็อยู่ อยากไปก็ไป ข้อยบ่บังคับลูกหลานได้ อยู่นำข่อยได้ก็คืออยู่ เออ แต่บ่ได้มีเงินเดือนมากมายหยังมากมาย มีแต่ว่า เออ ยามเงินเดือนบ่าวเพชรลาวออก ลาวก็อยากให้หลาน 2-3 พันก็เรื่องของลาว คือข่อย ข่อยมีข้อยก็ให้ บ่มีข้อยก็แล้วไป เออ ข้อยบ่ได้มาตั้งหน้าที่ว่า เออ กูต้องจ้างเงินเดือนมึงเด้อ มึงมาอยู่นำกู บ่ มีก็ให้ บ่มีแล้วก็แล้ว ลำพังซื้ออยากซื้อกินเลี้ยงดูกันไปนี่ก็ เงินแต่ละเดือนก็บ่แม่นน้อยเนาะ ใช้ไป คนคนหนึ่งก็ต้องใช้ระดับบ่เกิน 4-5,000 บาทพู้นแหละต่อเดือน เออ เฉพาะกินผู้หนึ่งเนี่ยนี่ เออ น้องมะนาวกินขนมอะ คิงก็ต้องกินขนม น้องมะนาวกินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยว ก็ต้องกินคือกันเบิดเอ้ยน้อง บ่แม่นว่าสิมาลี้กินแต่ครอบครัวเฮาก็บ่แม่น นางคิงกับหลานเนาะพี่น้อง เออ ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งเขาบ่อยากอยู่นำเฮาแล้ว เขาอยากไปแล้ว เฮาก็คือปล่อย แต่เขา เขาใหญ่ เขามีความคิดเป็นของเจ้าของ แต่เขาไปแล้ว ถ้าเขาไปแล้วมันบ่ลำบากครอบครัวแหละเนาะพี่น้อง มันมีผู้ใดบังคับจิตใจผู้ใดได้ อยากอยู่ก็อยู่ อยากไปก็ไป ใหญ่แล้ว ฮักหลานก็ฮักพอประมาณ สิมาฮักส่ำลูกเลยก็มันก็บ่แม่น เออ ฮักหลานก็ฮักแนวหนึ่ง ฮักลูกก็ฮักแนวหนึ่ง ความห่วงใยมันก็แตกต่างกันไป ฮักมะนาวก็ย้อนมะนาวยังเอาตัวเองบ่รอด ยังช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ แต่อันนั้นน่ะ มาเดียก้นก็บ่ถึงแล้ว สุดแล้ว เอาพื้นหลานดอกอันนี้ค่ะ ไม่มีหยังดอก ถ้าเว้าพื้นให้แม่เขา เขาก็ บ่ได้เนี่ย เขาก็บอกว่าบ่ได้ นางก็ป่วยอ่อนๆ แอดๆ บ่สามารถที่เลี้ยงดูลูกได้หั้นแหละ ธรรมดาคิงน่ะใหญ่ปานนี้นะ ควรหาเงินเลี้ยงแม่ได้แล้ว อันนี้เอา นี่เอา เอา มาสิเอาหยังซะ สิเฮ็ดแนวใด ให้แม่เฮ็ดแนวใดลูก บ่ดูแม่เบิ่งให้เบิ่ง ตัวเก่าจนบาดเนาะนี่ อะไรกัดนี่ มดกัดเหรอคะ อันนี้แม่เกาให้ เป็นหวัดแต่มันมัดอยู่ยาก เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า